แต่งกาย ในอุปกรณ์ก่อนละลินถามดูดิ หัวหน้าคณะชื่ออะไรนะศรีไพรพระเจ้าค่ะแล้วอุปกรณ์ที่จะนำมาแสดงล่ะ คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะขอ อนุญาตกราบทูลพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมเป็นศิลปินพื้นเมืองพระเจ้าค่ะ อุปกรณ์นั้นหามีอะไรมากไม่แต่มากด้วยความจงรักภักดีเกล้ากระหม่อมได้ทราบข่าวว่าองค์รัชทายาทมิลาน ต้องเสียพระทัยอย่างยิ่งเนื่องจากว่า ถูกตัดสวัสดิ์สัมพันธ์จากนครเหมรา ในฐานะที่เกล้ากระหม่อมเป็นประสงค์นิกรก็อยากจะมาถวายเพื่อการให้เกิดพระเกษมสำราญพระเจ้าค่ะเป็นศิลปินพื้นเมือง อ๋อนั้นเหรอพระเจ้าค่ะ แล้วมีอะไรบ้างล่ะจะแสดงอ่ะมีศิลปินพื้นเมืองของแต่ละภาคทางอีสานทางภาคกลางภาคใต้มีทั้งหมด โอ้ยดีที่สุดเลยไหนลองดูสิไหนลองแสดงดูสิ คนที่จะแสดงคนแรกเนี่ยจะต้องมีฝีมือฝีปากยอดเยี่ยม เพื่อจะถึงคนหลัง ใครก่อนล่ะไอ้ผม พี่ทองมั่นใจเหรอครับเพื่อได้แต่งงานเหรอ แต่งกับใครพี่ทองมาลินครับ แน่เลยครับกูจะแต่งงานแน่นอนอยู่แล้วเปล่าโนบ้านหนองทัดเราในห้างนั้นได้อยู่แล้ว <laughs> ซึ่งกันนี้รถนั้นรถที่ถูกเจ้าบ่าวนั้นก็ได้อยู่แล้วนี่คุณอนุชิตเทพมิวสิกให้อยู่แล้ว อันนี้จุดเจ้าบ่าวมันกูจองง่ายอยู่แล้วตึงปลาก้อยบนปลา เอาชีรูปนี้สวดเสร็จก็เผานี่ไม่เข้าเลยบอกดู จะขอเบิกตัวสีทองทำการแสดงเป็นคนแรกพระเจ้าค่ะเชิญค่ะคุณสีทองโอ้ยเต็มที่นะครับ กระหม่อมชื่อสีทองครับโอ้เลยค่ะครับพระเจ้าล้านมาลินค่ะครับ กระหม่อมจะมาชมแล้วไหนบทกลอนค่ะไม่ตรงกับใจกลอนสดโอ้ยเก่งถึงขนาดนั้นอยู่เหรอนึกแล้วคนที่จมูกโด่งๆอย่างนี้มักจะเป็นคนที่มีสติปัญญาสูง แต่รูปหน้าเลยกูครบนิ้วได้เหี่ยวแตกกันมั้งแล้วเลย นี่ เอาแสดงดิไม่ต้องพูดนะมันเสียเวลาเอาสิ ก็กระหม่อมจะชมโยมพระเจ้าล้านมาลินพระแม่มันลาและรัฐยานมิลันฟังอยู่แล้วชมมา ชมยังไง ใช้บทกลอนอะไรนะกลอนสดกับเอาทำนองอะไรศิลปินศิลปะอะไรล่ะอีแซวครับอีแซวของภาคกลางนั่นเหรอครับเชิญสิ กันนะก็มาตอนมากัน อีเต้านี่รักกูมันรักครูติดนอดติดก็ไปแล้วไม่ทอดนอดติดรักครูเกลียวลงในรูครูบิดนอดเกลียวเกลียวเกลียวกรอดกรอดนอดคือกูถ้าครูคือเขารักกับเรามันเข้าติดกับกูถ้าครูลงในรูบิดนอดอมละรวยมาละรอดบิดแล้วมันได้ทอดนอดติดถ้าครูอมละรวยลงในรูถ้าครูบิดนอดเกลียวกรอดกรอดมึงรักกูกูคือถ้าครูสู้คือนอดติดไม่ทอดนอดติดถ้าครูอมละรวยมาละรูถ้าครูลงนอดเกลียวกรอดกรอดกรึบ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 กรอดนอดติดถ้าครู ไอ้ร้อย ได้เลยโนดกันสักครู่ติดทีเดียวเปรี้ยวอยู่เลยไม่ของแกเว้ย อมแล้วรวยมาหาละลิมสนิมกินเนาะไอ้เนี่ยใช่ มาลิ้นครับ ค่ะ พร้อมแล้วยังที่จะรับฟัง พร้อมแล้วค่ะอุ้ยไม่รู้ยังไงรู้สึกขนพองตกตี ว่าโอ้ โอ้โอ้โอ้ยว่าโอ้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  โอ้โอ้ มีเสียงดีจริงๆนะคะครับมันอย่างวางเกียร์ไหมครับเกียร์หนึ่งเหรียญตาเลย ว่าโอ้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 เอ จาจ้าจ้า จ้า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 นางเอ๋ย เต็งว่า โอมนอดโอมนอดมาติดในตะกลูอีเต่านี่รักกูนะเหมือนตะกลูติดนอตะเกลียวเกลียวกรอดกรอดนอดติดนะตะกลู โอ้ว่าโอ้โอ้เอ เงยวันนี้ เพลงชอยจะชมสาวน้อยมาลินจมเอ้ยยุพิน ยอดใหญ่ ยอดใจ แม่งามเอ้ยงามนัก น่ารักเธอจ๋างามเหมือนดารา เลิศวิไล เลิศวิไลปากของน้องมันจินตราแต่ดวงตาเหมือนจารุณีแต่จมูกเหมือนแสงระวี เชื่อไหม เชื่อไหมโอ้ย เชื่อไหม น้องเอ๋ยเมื่อได้ยิน มาลินคิ้วโกงเอ๋ย พี่จึงหลงเพ้อไปแต่มองทั้งใบหน้า พี่มองไม่เห็นเนื้อเย็นอย่ายืนนั่นหลังนะ อาจารย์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 นะ อย่ายืนนั่นหลังหันหน้ามาเถิดร้อยจัง แล้วพี่จะชมยังไง ยังไงยังไงหันมานะลินนะ หันมาแล้ว แมงมุม แมงมุม แมงมุมที่กระยุ่มหลังคาแต่ความรักของน้องกระยุ่มกว่า แมงมุมตัวใหญ่ ดูหน้าดูตาน้องรวยกว่าดาราทุกคนว่าเอ้ยหน้ามน อามชื่นใจ อามชื่นใจเหมือนกับเทพธิดาว่าเอ้ยจากสวรรค์ลงมาเยือนร่างกลางคัน งามวิไล งามวิไล สาวเอ้ยน้อง แม่คนดี มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังแก้วตา พี่จะถามน้องยาบอกหน่อยได้ไหม ลินจ้าลินจ้าบอกหน่อยได้ไหม มีแฟนหรือยังบอกให้เข้าใจ ยังไม่มี อะไรละ ไปจากล้นหมดแล้วอันไม่สนใจว้าย ไปเอาแต่นกเชือกควักตวนกูให้มึงแหละกูไม่เอาแล้ว น้องยังไม่มีแฟนเนื้อแน่นมาเปิดเผยเตยเอ่ยเตยตำเตี้ยรู้ไหม ว่าน้องจะเป็นเมียใครงามเอ่ยห้ามจริงๆนะหล่อนพี่แต่งงานกับบังอ่อน ได้ไหม ได้ไหมไปบอกที่เทปมิวสิก นี่ไม่ใจหยิกแก้มหยอกก็จ้องแกคงไม่หลอกขันมาแกคงออกให้สำหรับรถแต่งงานขอผู้ใหญ่บ้านหมู่สามผู้ใหญ่สังเวียนน้ำใจงามเฮาที่กันใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่น้องสุทัศน์จัดมาแล้วน้องอ้าเปล่าสัก800 ลูก ให้เรื่องนี้อ๋อเอ้ยใจมันผูกความรักอยู่ภายในช่องหล่อเครื่องขั้นนั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแต่ตามึงซ้อมเขาให้ดีก็พอใจครับขี้ได้เอาตากูหยอกให้มึงแล้วแกเว่าเพื่อนกูกูจะมีรัก ได้มาทักความรักที่จากใจลินเอ๋ยลินหันมาทางนี้ นะน้องนะน้อง นะน้องลินจ๋า นะหันมาแล้วนะตรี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  พี่มีข่าวดีรู้ไหมว่าข่าวดีอะไรอ่ะ พรุ่งนี้ช่อฟ้าก็ยก เราควรที่จะไปเราไปร่วมยก ช่อฟ้าเราตั้งศรัทธาอย่างให้ศูนย์เราไปที่วัด เอ้ยบางปูปากปูนไปเกื้อกูลกันไว้พี่จะจูงมือน้องคล้องมาลัยแล้วให้ความรักเราสดใส ไปกันนะแก้วตาค่ะตรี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  เตมึงติดกูที่เต็มกับรุ่นกันรอบกูจะได้ตาย พ่อลืมถามคนดีอะไรล่ะตอนนี้นายใหญ่อายุเท่าไหร่ละแก้วตา ฮะ บอกหน่อยที่จ้าหน้ามน อายุลินนี่แหละได้ตีคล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 ีแหม่มันหลอกกุ้ม อายุลินตอนนี้21ค่ะ อายุมาลิน21ค่ะ อายุของน้อง21ลินเอ๋ยมันช่างนา อายุมาลินได้21มันช่างนานาเอ๋ยมานาสวมแหวนเพชรให้เลือกที่เม็ดใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่เราไปซื้อเพชรเม็ดงามแล้วพี่จะสวมให้น้องเอาทั้งแหวนทอง ก็จงได้แต่รักพี่ทองแล้วลองยิ้ม ในรักพี่ทองแล้วลองยิ้มให้มันอิ่มในใจ ใจ ยิ้มแล้ว คนนั้นก็ได้บาดใจ ลินเอ้ยลาก่อนนะเนื้ออ่อนคนดี ขอฝากดวงใจของพี่นี้ว่าจากใจถึงใจ เอ จ้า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  นางเอ๋ย ก็ยังไปจักมาว่านี้เต็มมัน ก็ของคุณนั่นแหละแต่งไปจากเล่นมด ลินค่ะ หัวใจของพี่สี่ห้องให้เธอหมดแล้วเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ ลินรับไปด้วยนะ อะไรนะหัวใจพี่อะ ค่ะ อย่าเที่ยวปล่อยมันออกไปเดินกลางดนนะเดี๋ยวรถมันชนนะ อะไรอะหัวใจพี่นั่นแหละ เลี้ยงดูมันด้วยนะตอนเช้าสาวข้าวกินนะ แล้วระวังอย่ามันขึ้นขี้บนไฟนะ รู้สึกก็จะโปรดปรานพี่ทองกลับได้พ้นเลยนี่ ค่ะทุกอย่างเรียบร้อย ลาก่อนนะลินค่ะโชคดีนะจ๊ะค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ มรสุมแห่งความรักมันก่อตัวขึ้นใหม่ในอ่าวไทยเป็นที่เรียบร้อย มันกำลังจะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งหัวใจด้วยความเร็ว20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นทะเลเรียบมีคลื่นถึงเล็กน้อย โอ้ ตอดรื้อมันไอ้ตูม ตอดไอ้มิ้นเรื่องตอดไอ้ตองไหมเสียใจนะเพื่อนตดทุ่มนะคุณดุมก็ไปเอง เป็นที่พอพระทัยหรือเปล่าล่ะพระเจ้าค่ะ เก่งจริงๆนะ แม่ก็ชมลินที่เขินเลยสวยอย่างนั้นปากอย่างนี้จมูกอย่างนั้น เฮ้ยศิลปิน มีกลอนดีเด่นถึงขนาดนี้เถอะเหรอ เธอว่ายังไงลูกมิลันในความรู้สึกของเธอ ไม่เกรงใจแม่นะ ผมจะเตะหน้ามันตั้งนานแล้ว บัดซบ เป็นศิลปินจะเข้ามาแสดงต่อองค์ราชินี ต่อข้าผู้เป็นรัชทายาท มันก็พูดเกี้ยวพาราสีอยู่แต่มาลิน สวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ ไอ้หน้าสัตว์ มึงเหรอหวังจะมาแต่งงานกับน้องสาวกู ดูตัวเองเสียก่อนดิ ยังไม่รู้ว่าจระเข้หรือมนุษย์ ไล่มันออกไปแม่ มันไม่มีความเคารพอะไรทั้งสิ้น ไม่เห็นมีชื่อแม่ ไม่เห็นมีชื่อของข้าเลยสักคำเดียว พูดอยู่แต่มาลิน ทำไมพี่ทองไม่เอ่ยชื่อถึงองค์ราชินีล่ะ ลืมครับ อ้าว พอมาลินยิ้มลืมหมด แต่มึงติดกูอยู่ 40 มึงยกให้แล้ว กูลืมแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้นายศรีไพร โอ้ เสียหายหมดเลยคราวนี้ โอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยเหลือข้าด้วยเถอะ คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อม ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ข้าสั่งออกไป เดี๋ยวสิลูก แหม พี่ลันก็เอาแต่อารมณ์น่ะ นายศรีไพรถ้าฝีมือขนาดนี้ยังไม่ถึงขั้น ยังขาดความรอบคอบ คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะ เป็นครั้งแรกที่คณะของเกล้ากระหม่อมเข้ามาสู่ในพระมหานคร อาจจะมีความผิดพลาดด้วยความประมาทด้วยพระบารมี ขอได้โปรดกรุณาให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เบิกตัวศิลปินอีกสักคนเถอะพระเจ้าค่ะ เพื่อเป็นการแก้ตัวใหม่ ฮะ ใครอ่ะ สีแก้วพระเจ้าค่ะ อ่ะ ลองดูอีกสักคนก็ได้ โอ้ย สวรรค์ช่วยเราแล้วพี่ทอง ไหนนายสีแก้วคนไหนนะ จะแสดงอะไรนะ คนไหนนะคะ ชื่อสีแก้ว เกล้ากระหม่อมครับ แสดงดีหรือเปล่าล่ะ แค่แลได้แล้วครับลูกศิษย์ผม อ๋อ น่ะ นี่หนอ จอตามครูมาเอง จอต่อก็เราแลเรานี่ เฮ้ย ลูกศิษย์ไม่ปลื้มครู นั่งแลอยู่ไม่ปลื้มไป <coughs> ถ้าว่ามีเวลาว่างก็หาผ้าเข้ามาไว้เช็ดน้ำตาสักคืน เราเข้าทรายนะ ไม่ใช่เข้ากอนะ แพหนา ไม่ใช่แพหนากันแน่นกันแล้ว เกล้ากระหม่อมขอเบิกตัวสีแก้วแสดงเป็นคนที่สองพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมชื่อสีแก้ว โอ้ สีแก้วเหรอ พระเจ้าค่ะ หัวแววดีนะ รู้ว่าแล้วฮะ น้องศรีไพรกับผมทนไม่ได้ รักคือรัก เกลียดคือเกลียด โธ่ พี่แก้ว มันเป็นโอกาสเดียวแล้ว ถ้าเราถูกจับตัวได้หรือเขาไล่เรากลับ จะไม่รู้เสด็จพ่อนะ อดทนไว้ก่อน เอากันนั้น เกล้ากระหม่อมชื่อสีแก้วพระเจ้าค่ะ แสดงอะไรนะคะ สีแก้ว ของเกล้ากระหม่อมมันมีอยู่สองประเภท ถ้าศิลปินพื้นเมืองภาคกลาง เกล้ากระหม่อมรำลิเกได้ ศิลปินพื้นเมืองภาคใต้นั้นแสดงโนราได้ โอ้ย นะ ไม่เคยเห็นมโนรา เอามโนราดีกว่านะคะ ฉันอยากดู เดี๋ยวสิลินจะไม่รู้เรื่องหรอก เอาลิเกนั่นแหละดีแล้ว ฉันชอบ ถ้าอีปลูกปาล์มก็ปาล์มไม่น้อง ถ้ายางก็ยาง ยำไล่ซิ่งไล่แบบขึ้นมา ถ้ากูรักษาทันแล้วมันหนักหัวใครอะน้อง ถ้าเรามีเทคนิค แต่ทำขัดข้องก็ทางเทคนิค ขัดข้องเทคนิคค่อยไปเรียนพาณิชย์จ้ะนะ อยากได้มันนะ ลิเกใช้เวลานานเท่าไหร่นายสีแก้ว 1 นาทีพระเจ้าค่ะ มโนรา 1 นาที เอาลิเกแม่เราได้ทอดเนตรก่อน มาลินจะดูนายสีทองไปแล้ว ถ้าพนันกับเกล้ากระหม่อมจะขอกราบทูลเพื่อจะแสดงถวาย เอาสิ ลิเกนั้นพระเจ้าค่ะ มันไม่เหมือนกับอีแซวของนายสีทอง ก็มันไม่เหมือนกันสิ มันคนละแบบ แน่แล้ว พระแม่เจ้าข้าพระทัยก็ดีแล้ว ทำไมนะลิเก ลิเกปากต้องร้องกลอน มือต้องออกรำท่าทาง จับนั่นจับนี่ เมื่อชมโฉม ชมนั่นชมนี่ บางทีเกล้ากระหม่อมอาจจะต้องมาจับตรงนั้นตรงนี้ ก็ขออย่าคิดว่าหมิ่นพระเกียรติ พี่แก้ว อ๋อ ต้องทำแบบนั้นเลย จับยังไงนะ ทำใจขึ้นโดมันพืชกลุ่มเลย ก็ปลูกหลาดินถ้าใหญ่กินปุ๋ย ทำไมรู้จักลุยกับวินยอดกันล่ะ ยังไงเราไม่เข้าใจอะ ยังไงนะ เกล้ากระหม่อมจะขอยกเป็นตัวอย่างไป ลองดูดิ เฮ้ย เสียงดีด้วยนะ นั่นพอขึ้นเกียร์ 1 ครับ อ๋อ มายืนใกล้ๆ มาลิน โอ้ยุพิน ลินจ๋า งามเอ๋ยงามเหมือนดารา เหมือนอย่างนางฟ้าแปลงร่าง กราบพระแม่มันลา เหมือนอย่างแม่ป้ายิ่งใหญ่ หวัดดี ผมมาซาบซึ้งพระทัย ชื่นใจที่ได้เดินทาง กราบรัชทายาทมิลัน มาผูกพันด้วยเคารพ ลิเกนั่งลงนอบนบ เมื่อได้มาพบแสงสว่าง <laughs> สวัสดีลิเก แหมมันจะได้โกงเลยตายหมดเลย ลินเอ๋ยลินน้อง แม่งามสดใส นี่น้องสวมกำไล ราคาเท่าไรน้องนาง นั่นเนี่ย แบบนั้นเนี่ย พระเจ้าค่ะ ถึงเกล้ากระหม่อมจับมือถือแขนก็เพื่อจะชมกำไล จิ้มเปรี้ยวจิ้มหวานก็ตาโลเมื่อกันเลย นู่นปึ๊บ พอลิเกไม่ต้องรำแล้ว ใต้ตอดมวยแล้ว อ๋อ ไปตอดจอง ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณล่ะพี่ทอง อารมณ์เสีย อย่าปล่อยให้เสียดิ หันมาเคี้ยวชิเคล็ดดิ เฮ้ย เสือกลบลังตายเลยนะ ไม่ทราบว่าจะทรงพระกรุณาอนุญาตไหม ได้ ไม่เป็นไร นี่ก็เรียกว่าศิลปะของการแสดง แต่ลิเกตกลงกันเสียก่อน พระเจ้าค่ะ ชมกำไลแล้วมือไปจับแก้มไม่ได้นะ นั้นแสดงว่าเจตนา พระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมเป็นเช่นนั้นก็ให้ตัดคอไปเสียเลย ถ้าชมกำไลก็จับกำไล ถ้าชมตุ่มหูก็จับหู ถ้าชมตรงไหนก็จับตรงนั้น ต้องเป็นอย่างนั้นตามบทตามกลอน พระเจ้าค่ะ แล้วกูสั่งกินเม็ดรานนั่นแหละมาเหลือไหม ป้า เดี๋ยวกูกินไปทีแล้ว ถ้ากูไม่คว่ำโต๊ะไอ้กลิ้งไปเลย อย่าเรียกลงมา กินไปเลยไอ้บ้า กินเลย อะไรสักทีเล่า จะบ้าหรือไงพี่ทอง กูไม่ไปแล้วนี่ ตับพวกนั้นกูกินเอง อ้าว ไม่เบี้ยกินก็อยู่เฉยๆเลยน้อง ถ้าปานนั้นเกล้ากระหม่อมขอเริ่มลิเก เอาสิ เอาสิ รู้สึกเสียงจะดี กลอนจะลื่นนะ ไม่ไหว้ครูเดี๋ยวก่อน นี่ครูนั่งอยู่นี่ เฮ้ มา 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 แม่มาชมลิเก ชีวิตจะสุขสำราญ เราชวนกันฮาเฮ วันนี้เรามีลิเกมาแล้วเด้ มา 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 เอ โจเลงเก คำนางอี โจเลงเก ไอ้นี่นามานี่ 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 สวัสดีเด้อ สวัสดี ตั้งใจแล้วนะเด็กนะ ไอ้นี่นามานี่ ให้เลวังกา มา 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 มาชมลิเก อะไรนะ ไหว้ครูครับ เอ๊ะ รู้จักไหว้ครูนะ ครับ เขาไหว้ผมครับ เอ๊ะ แต่เราฟังไม่รู้เรื่องอะ เขาไหว้ครู เขาว่ายังไงอะ มันพูดตื้อธรรมะกับมันว่า อีนี่มานี่ ถูกไหมเด็ก อีนี่มานี่ บอกค่อยว่ามันว่า ไอ้นี่นามานี่ ไอ้นี่นามานี่ ไอ้นี่มานี่แปลว่าพรือ บอกมันว่ามึงกันหน้าหมานี่ มันจริงก็ได้ก็แล้ว เอาต่อไปเลยลิเก พี่แก้ว ระวังให้ดีนะ คุณอย่าให้เกินเลยนะ เอาไม่พรือ มวยต่อยกันตายบนเวที ยำพรือ อยู่ในกติกา แต่มึงอย่ายุ่งกับตับพวกนั้นนะ ไม่พรือ ถ้ากูอีหมาดื่นจ้ะ ว่าเอิงเอิงเอิงเอย 10 นิ้วน้อม เหนือเศียร มาวนเวียนนั่งไหว้ วันนี้ลิเกมุ่งหมายเข้ามา เมืองหลวง มาเจอพระเจ้าหลานมาลิน เอ๋ยยินดี รูปร่างของเธอเป็นกุลสตรีที่น่ารักน่าห่วง ยืนใกล้ๆได้กลิ่น ยุพินน้องใช้เครื่องสำอาง ยี่ห้ออะไรน้องนาง ที่ทาที่แก้มเป็นพวง ไม่รู้อยู่อีหรือกวนอิม กอดคอดมชิมเสียก่อนนะ ว้ายจูบแล้ว ช้ำช้ำช้ำมันช้ำรวงหน่อย ไม่ว่ารักใครเพื่อนเอาเรียหมดแรกน้อยมากับเราเรายอมไม่ตรอมใจรถพอก้าวมาถึงในงานพอคนปลุกปลานมันกานี่หมดชวนเราเลยมันอังกว้าวรถคนรักมันนี่ไอ้บ้าหยุดหยุด เรื่องอะไรของเองฮะ พอกันทีสำหรับอีแซว พ่อบอกแล้วว่าใช้ได้ด้วยเชนทูทีไอ้พี่นี่ตายกูจริง มาลินนี่แต่จะบ้ายังไงอะน้องมาลินถอพี่มิลันมันจูบลิ้นน่ะ มันจูบเครื่องสำอาง ฟังลิเกอยู่เพลินๆ ก็จูบเครื่องสำอางฉันฟังกลอนอยู่โดยตลอดเลยไม่เห็นมันจะจูบเธอตรงไหน จูบเครื่องสำอางลินล่ะ ก็ใช่ดิแม่ว่าไง จูบเครื่องสำอางนะน้าฟังอยู่ด้วยนี่ ก็ไม่ได้จูบเธอ ใช่ไหมลิเกครับ ลิเกกับลิเกกับคุณลิเกกับมานี่ก่อนกับมารับของรางวัลกับคุณลิเกกับคุณลิเกกับแม่ยกว่ากับ อย่าพี่แม่มกับ อะไรมาด่าพ่อล้อแม่กันอย่างนี้ ลิเกนี่ไม่ยื่นดีกว่าบ้าได้ไปชอบลิเกเร็วๆ ก็จูบเครื่องสำอางนะลิน จูบเครื่องสำอางแล้วทำไมลิ้นเสียวอ่ะ ครับเสียมาถึงผมป้า วีระชนผู้กล้าตายอยู่หนูมึงมาจับได้เนี่ย เขาทำเพื่อประโยชน์เนี่ยมึงจะมายุ่งกับเขากัน ผมจูบเครื่องสำอางจริงครับ แล้วรู้เหรอว่าลิ้นใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะรู้ไหมจูบแล้วรู้หรือเปล่า สิ่งที่น้องเกลียดที่สุดฉันไม่เคยได้ใช้กวนอิมฉันใช้แต่ยูอีค่ะบอกเกลียดแล้ว จูบน้องมาลินหนึ่งที น้องทายูอีใจไหมค่ะ ชมตรงไหนก็ถามไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรฉันจะบอกให้ บอกให้เร็วครับนะจ้า ตำรวจล้อมได้ปนนั้นเร็วว่ะยำได้แตกเลือดพักจะได้ หาไม่ไร แก้วตา น้องสวมสร้อยทองหรือสร้อยเพชร สร้อยเพชรค่ะ ได้เลย ได้หนเดียวแต่นั้นเลย ไม่เป็นไร เอาไปขัดสีใหม่เอาได้ เฉียดนิดเดียวไม่บุบ มาลินน้องสวมสร้อยเพชร ทั้งหมดกี่เม็ดละลินน้อง ใครจะไปรู้อ่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นลิเกมานับลองว่าสร้อยของน้องเท่าไร เอามือลิเกเข้ามาจับ เราจะเริ่มนับสร้อยเพชร ว่ามีทั้งหมดกี่เม็ด นี่มันเป็นเพชรรุ่นใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย พอแล้ว มันเสียว อย่าจับนานๆ สิ อ้าว ใครเปิดตู้ให้หัวเข้ามาแล้วเรา เอ้ย ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็นับมาแล้วพองาม มีเพชรทั้งหมด 33 ล้วนแต่สร้อยเพชรเม็ดใหญ่ค่ะ ลินสวมเสื้อคอวาว วาว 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 มันเข้าเพี้ยนปทุมทอง ลิเกยืนมอง สองดอกใหญ่ๆ ขอเวลานอกสักประเดี๋ยว ลิเกไปเยี่ยวเสียก่อน คราวนี้มันเดือดร้อน มันเกิดความดันต่ำเร็วไว อ้าปากออกบอกลูก จะอยู่ไม่ถูกกับที่ ขืนดื้ออย่างนั้นไม่ดี เดี๋ยวจะมีปัญหาใหญ่ มากราบแม่มันลา เพราะมาด้วยความยากจน ลิเกร่อนเร่ นี่จะให้ลิเกเท่าไร ไปเลย 5,000 พอได้มาแล้ว 5,000 องค์รัชยานิรันดร์เจ้าขา จงได้กรุณา เอาไปอีก 5,000 ได้ 5,000 ปลายใจ รวมกันแล้ว 10,000 พอสดพอชื่นนานๆ 3 คืนเที่ยวห้องอาหาร คราวนี้เบิกบานดวงใจ ลาแล้วคนดี จูบลายูอีแล้วไป ไป น้อย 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 ชื่นใจและมีความสุข ขอโทษครับ ไฟลุกกว่าเดิม เนี่ยเรื่องไอ้ต้องตาย ของนั้นมึงอย่าแทง ดอกเบี้ยกว่าของเรากูไม่ได้จริง กูได้ของกู นี่มันยอดจริงๆนะแม่นะ เป็นที่พอพระทัยหรือเปล่าพะยะค่ะ แน่นอนเลยนายศรีไพร ไอ้สำหรับอีแถวของนายสีทองนั่นไม่ได้เรื่อง แต่ลิเกนี่กลอนมันลื่นมันไหลจริงๆแหมชมแน่ได้ให้ไป 5,000 ผมว่ามัน 5,000 มันชอบจูบมาลิเกนี้ไม่รู้ยังไงไม่ได้จูบเธอ คือเขาทำไปตามบทตามกลอนศิลปินศิลปะก็ไม่ถือกันหรอกไม่ถือกับต้นมันต้องแต่งทีเดียว ไม่ถือที่นั่นเป็นนี้ไม่ถือ มันจะ ทะเลพ้นสะท้อนมาทีหลังเห็นแล้วพอมาม่วงมดสะท้อนก็ออกกันชื่อแล้ว สะท้อนนั้น3 ลูก 5 บางท้องเอ้ยสะท้อนพันมันนิ่มนิ่มนี่มึงอย่ากลัวกูเถอะ ลิเกมานี่ นอกจากจะเป็นลิเกแล้วเมื่อกี้ว่าทำอะไรนะรำมโนราได้ เป็นศิลปินในราชสำนักของเราเสาร์อาทิตย์มาแสดงทุกเสาร์อาทิตย์นะ แล้วจะมีการให้เบี้ยเลี้ยงรางวัลทุกเสาร์อาทิตย์นะ น้องกับพี่แก้วผมฝันไปหรือเปล่าไม่ควันกันเขาจะได้สืบว่าเสด็จพ่ออยู่ที่ไหนเดี๋ยวจ้ะแต่น้องอย่างนั้นผมอย่างไรจริงเลยจะไม่ได้เดี๋ยวใจได้มาแล้วเครื่องแรมอย่างตุ้ย จำเรานี้นะ กูแต่งเก้เราเดี๋ยว เกบานก็ต่ำกว่าตอนกล้วยก้นก็ได้ครับเดี๋ยวหน้าตาเหมือนเก้ครับ เหลือก็จะก้นเรามาแต่งเดี๋ยว ดูดิว่าใครมันเหมาะสมบ้าดูเบิกหน้าแหละสักปีก็เต้ต่อต้องขอ กูอยากว่าจีตี้ไม้นำยางนะ มันไงก็ว่าป้าดูอย่างนักเลงแบบ ใช่แล้วชูวิดบอลนี่ดูได้800,000เลือดแต่กรุงชูอาจจะตายอุ่นหลังก็ได้ กลัวกับเรามั่งที่ปลาดุกเราโลกสิบก็จริงแต่มันตายยากเว้ย จะไปทำไงนะอีก็ดีตาย แล้วกระหม่อมจะแสดงมโนราก็ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอย่างนี้อ้าวนั้นเหรอพระเจ้าค่ะไปยืมโนราชูเตียงสักชุดก่อน แต่เราไม่รู้เรื่องนะนายศรีไพรมโนรานั้นเขาทำกันยังไงอ่ะ พี่ทองเข้าไปหน่อยดิปนีไปจากเรากระหม่อมจะขอ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องมโนราเรากระหม่อมเข้าใจกับอ๋อนั่นแหละค่ะแหมสีทองรู้หรือครับ ว่าใจพี่ทองสีทองไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ191อะไรทุกเราเลย ต่อไปนี้มโนราจะทำการร่ายรำเพื่อเป็นการสาธิตนะครับคือเราขอเสนอมโนราแก้วน้อยอัศวินหัวมันหมกนะครับ ขอเชิญรับฟัง